เอาละ คลิปนี้คือคลิปแรก ที่เราได้ถ่ายแบบแนวนอน
เฮ้ย อัดคลิปเยอะเกินไปนะ
ใช่ นี่คือคลิปแรกที่เราจะได้อัดคลิปแบบแนวนอนน่ะ และนี่คือมือของฉันน่ะ เหมือนว่าตอนนี้หมอกจะหายไปเลยเว้ย เนี่ยสิ นี่มันผ่านไปนานละ ฉันจะตัดจบแล้ว เป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ไม่ได้นานแหละ แต่ฉันมาบอกใบ้แค่นี้แหละ ใบ้ว่า ตอนที่ 3 นั้นจะเกี่ยวกับการวาด และในตอนนี้ก็จะจบ